สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลข แอม ฮัลโหลฮัลโหล one two three one two three สวัสดีนะครับ <coughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันอังคารที่ 29 ตุลาคม 2567 แรม 12 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรงวันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ ไม่ว่าคุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะให้ใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับ ท่านใดที่ สนใจจะดูฤกษ์ ดูยามดูดวงชะตา นะครับ ก็ติดต่อมาตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้ได้เลยนะ พูดถึงในเรื่องของความฝันในแรม 12 ค่ำ ความฝันจะบอกข่าวดีสำหรับอนาคตของผู้ฝัน นะ ก็ขอให้ฝันให้มันดีเข้าไว้ประสบความสำเร็จ นะครับ มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ นะประจำในวันอังคารนะครับ มีทุกข์มากสาหัวใหม่ในวันอังคารชนะศัตรู ตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หายทาน้ำมันในวันอังคารเนี่ย พลัดพรากที่อยู่ในดวงชะตา นะครับนะ โอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาก็จะมาถึง ดวงทาง ขวามือนะครับดวงโป๊ยหยี่สีเถียว ในฐานวันเกิดดิถีปีเกียงนะครับเจ้าชะตาเนี่ยนะเป็น ธาตุของตัวเองนะคนเกิดวันเนี้ยวันอังคารที่29ตามดวงจีน คุณเป็นคนธาตุไฟ นะครับนะเป็นวันเปี้ยเอียง นะครับธาตุไฟนั่งอยู่บนเสือ เสือเป็นธาตุไม้ไม้นั้นก่อเกิดไฟดีมีพลัง นะครับทำให้ธาตุไฟลุกโชติช่วงชัชวาลวันนี้คนธาตุไฟคุณจะใส่สีแดงก็ได้นะครับเป็นมงคล นะใส่สีแดงคุณก็จะพบมิตรเหมือนคู่ธาตุ นะให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี แต่ถ้าคุณ จะดึงฟ้ามาเป็นเพียงอิงหรือเจี๊ยอิง ก็ให้คุณใส่สี อะไรครับสีเหลืองครับ ฟ้าจะเป็นแรงผลักดัน แล้วแต่นะเทคนิคใครเทคนิคมันนะอาจารย์อย่างเงี้ย ดึงฟ้ามาแบ่งแบ็ค <laughs> อันนี้มันซับซ้อนนะ มันเหมือนกับค่ายกลนะ อันนี้มันแล้วแต่นะเคล็ดลับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ คุณจะใส่สีตามธาตุของวันก็ได้นะหรือใส่สีที่เป็นโชคลาภก็ได้ นะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวต่อมาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยงเซียมซีประจำวัน กันอย่างรวดเร็วให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่น กระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุ นะใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองด้วย นะครับ ปัง ได้เซียมซี ใบที่57นะครับ57โชคชะตาในช่วงนี้สรรพสิ่งเนี่ย จะค่อยกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปัญหาต่างๆก็จะคลี่คลายท่านจะต้องหยิบฉวยโอกาสที่ดีนี้ไว้ นะครับแล้วก็มีความมุ่งมานะเพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้า มาพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่คาดหวังเนี่ยขอให้ท่านอดทนรอคอยอีกสักระยะหนึ่งจะสมหวัง นะครับมาพูดถึงในเรื่องของ ดวงชะตาในเรื่องความรัก ท่านจะต้องใช้ความอ่อนน้อมอดทน นะครับและความนิ่ง สงบเนี่ย นะความรักของท่านเนี่ยจึงจะสมหวังนะ มาพูดถึงในเรื่องของความรักเนี่ย เพราะฉะนั้นแหมช่วงนี้กำลังเป็นกระแสข่าวดัง นะครับวงการสีกากี ลามไปทุกวงการนะทุจริตคอร์รัปชัน โน่นนี่นั่นเนี่ยนะครับคือศีล5ข้อเนี่ย เอาศีล5ข้อทำให้มันได้ก่อนเถอะ ไม่ต้องไปอะไรมากมายเลิศเลอ perfect นะไม่ต้องเอากระโถนมาถุยใส่นู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยตามข่าวเห็นไหมเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิด ตอนแรกก็ไม่อยากจะเชื่อนะ ซึ่งเป็นข่าวอะไรนะที่เป็นข่าวอ่ะ <laughs> ภรรยาบิ๊กตำรวจแล้วก็ไม่รู้ใครนะไม่รู้นะไม่รู้ ของใครนะ เราก็ตอนแรกก็ไม่เชื่อแต่บอก มี คนส่งข่าวมาให้นะวงในส่งมารูป <laughs> เอ๊ะถ่ายรูปเนี่ยมันก็สนิทชิดเชื้อใช่ไหม แต่ว่าคือเราก็ไม่รู้ว่า ลึกซึ้งถึงขนาดไหนอ่ะ นู่นนี่นั่นถ้าแค่ถ่ายรูป ใกล้ๆกันก็มันก็ยังโอเคนะมันนั่นไปแต่ เราส่งคลิปมา โอ้มีคลิปเคลื่อนไหวเนี่ยอาจารย์ ไม่ดูอ่ะต้องบอกไม่ดูไม่อยากดูอ่ะเรื่องของชาวบ้านเขา นู่นนี่นั่นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะไม่รู้ใครถูกใครผิดก็ไปว่ากันแต่นี่ก็จะได้พูดถึงในเรื่องของศีลธรรมอ่ะ นะถ้าคุณสามารถที่จะมีศีล5ข้อ นะ ก็คือไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ยนะข้อ3เนี่ยถือว่าดีนะ ก็เนี่ย <laughs> เอาแค่ แล้วแต่นะแล้วแต่นะก็อย่าผิดศีลผิดธรรมแล้วกัน อย่างเช่น ลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยอาจารย์เรียกว่า พ่อขุนแผน พ่อขุนแผนอยู่ราศีอะไร ราศีกรกฎ <laughs> จะพูดถึงใครสะดุ้งโหยงเลย <laughs> สนิทกันเราดูมานานหลายปีเลย พ่อขุนแผนเนี่ยมีแฟนอยู่แล้ว นะมีกิจวัตรประจำวันกับคู่เนี่ย ทุกวัน <laughs> แล้วก็อย่างนี้นะเพราะหลังๆแฟนไม่ค่อยให้ เนี่ยก็ทำไมถึงไปมีบ้านที่1ที่2ที่3นะตัวเองก็อายุจะ60ขึ้น นะ นั่นแล้ว ก็น่าจะพักผ่อนเบาๆมากคือดวงบางคนเนี่ย คือมันแหมมันเซ็กจัดหืนจัดเนี่ยมันก็แล้วแต่นะไปมีอีกตั้ง 2-3 บ้านนะบ้านหนึ่งก็ อายุ18บ้านหนึ่ง27บ้านหนึ่ง33อยู่ข้างนอกแล้ว <laughs> 7 วันเนี่ยสลับ แล้วอยู่บ้านนี้วันสองวันอยู่บ้านนี้ <laughs> เอาความจริงมาเล่าให้ฟังใช่ไหม <laughs> แล้วเขาบอกเอ้านี่ แล้วเขาจะถามว่าแฟนไม่รู้เหรอ เขาบอกแฟนไม่รู้เหรอเขาบอกว่าไม่รู้ แล้วมีมาสักกี่ปีแล้ว2 ปีแล้ว2 ปีแล้วแฟนไม่รู้2 มา 2 ปีแล้ว เราก็บอกเฮ้ยปีหน้าระวังนะ <laughs> แล้วแฟนจะรู้ดิอันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์แล้ว โอ้ยตายแล้ว ไอ้เรื่องนี้แหมก็พยายามนะอยู่ในศีลในธรรมเข้าไว้นะ พูดยากแล้วบางทีนะ อารมณ์ความรู้สึก อันนี้มาพูดถึง ในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่ดี นะครับมาพูดถึงในเรื่องของ การสมัครงานคุณต้องอดทนรอคอยแล้วคุณจะได้งานตามที่ต้องการ มาพูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบถือว่า จะดีขึ้น พูดถึงดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี้ย จะต้องรักษาให้ดี นะครับโรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับหูจมูกกระเพาะ แล้วก็ลำไส้ นะลำไส้ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับในดวงชะตา อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึง ตามวันเกิดนะ ดวงตามวันเกิด แหมเราพูดถึงกลิ่นลาเวนเดอร์มันก็อย่างนั้นนะลาเวนเดอร์ใช่ไหม แล้วกลิ่นส้มสบายสบายกว่านั้น เรา ไม่อยากไปพิสูจน์เยอะเดี๋ยวเหลือกลิ่นมะลิ ใช่ไหมแล้วมีกลิ่นอะไรอีกอะเดี๋ยวเรามาทดลองกลิ่นดู นะสุดท้ายสงสัยต้องเป็นเอาส้มก็พอแล้วเว้ยใสๆดี <laughs> เอาพอ นะมาพูดถึงสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองเหลืองไม่ดีนะครับ สีที่ดีประจำวันก็จะมีสีชมพู สีม่วง สีส้มสีดำเป็นต้น นะครับสีที่ดีสุดก็คือสี สีที่ดีสุดก็คือสีส้ม สีหมากสุก นะในดวงชะตา นะครับแล้วก็ สีที่ ทิศที่ดีคือทิศตะวันตกทิศที่ดีก็คือทิศตะวันออก นะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ในดวงชะตา <coughs> แล้วก็ตัวเลขนำโชค ก็จะมี7 5 4 7 5 4นะ ในดวงชะตาเนี่ย อันนี้ต่อมาพอพูดถึงคนเกิดวันอังคาร นะ คนวันอังคารเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจในทุกๆด้านถ้าคุณตั้งใจทำสิ่งใดก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จ นะครับ แหมบางทีก็ สงสารนะ สงสารบิ๊กโจ๊กนะเหนื่อยนู่นนี่นั่นมาก็โดนมรสุมชีวิต นะช่วงนี้ก็ต้องอดทน ต่อสู้ต่อไปเคลียร์คดีของตัวเองให้ดีแล้วก็จะมีปัญหาเรื่องอื้อฉาวเรื่องความหลงความรักเรื่องคู่อะไรก็ ไม่รู้นะ ถือว่าสงสารนะเห็นใจ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางคืน นะไม่ให้พุธกลางวันเนี่ยแหละคุณจะมีปัญหาด้านสุขภาพเกี่ยวข้องกับช่องปาก เหงือกและฟัน ร้อนใน นะครับมีปัญหาเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินอาหารนะครับหรือโรคกระเพาะ นะ ต้องระวังนิดหนึ่งต่อมาคนเกิดวันเสาร์เนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะรับการ ยอมรับนับถือจากเรา นะครับมีคนให้ความเกรงอกเกรงใจคุณดีมีความเคารพศรัทธา ต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสเนี่ยความรู้ความสามารถส่งผลให้เจ้าชะตามีผลประโยชน์มีรายได้ที่ดีเข้ามานะครับแต่ เนี่ยคุณเห็นอะไรนะ ถ้าระบบธาตุเนี่ยระบบธาตุง่ายๆนะครับ พิชิตทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณดูเป็นเนี่ย วางแผนเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยใช่ไหม ที่จะออกต่อสู้สู้รบ คุณเห็นไหมกระโถนเนี่ยกระโถนมันใส่ชุดสีอะไร ไอ้กระโถนนั้นมันชอบใส่ชุดสีขาวนะ สีขาวคืออะไรธาตุทอง ทองกลัวอะไรทองกลัวธาตุไฟ เวลาถ้าจะไปจัดการในตัวเนี้ย คุณใส่สีแดงไป ใส่สีแดง แล้วไปวันที่เป็นธาตุไฟ <laughs> งองแงงงองงอย โตตอบไม่เป็นมันจะสะดุด นู่นนี่นั่นใช่ไหม ถ้าพูดถ้าโถไอ้หลักธรรมที่มันพูด คำพูดนู่นนี่นั่นภาษาบาลีมันเป็นหมดอะอาจารย์ก็รู้ นะ คนถ้าคนเคยเป็นมหาเคยเป็นบวชเป็นพระมาก่อนรู้กันทุกคนน่ะ ไอ้ที่พูดเนี่ยธรรมดาท่านนะพระก็สอนอยู่ทุกวี่ทุกวัน มันขึ้นอยู่ที่คน ฆราวาสเนี่ยเขาก็เนี่ยครองเรือนแบบฆราวาสปัจจัยสี่ คุณจะมา <laughs> ให้สละลูกสละเมียสละ อะไรอ่ะมันได้เหรอมันไม่ได้ ปัญญาอ่อน <laughs> จะมาถอนนี่นู่นนี่นั่นเนี่ย ขี้เกียจ อันนี้ต่อมา มาพูดถึง ในเรื่องของ คนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยนะถือว่าในเรื่องของความคลั่งไคล้ศรัทธาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย จะนำพามาซึ่งโชคลาภและความสำเร็จ นะครับด้านอบายมุขต่างๆนะแล้วก็ไปว่าคนไปว่าอะไรนะ พระเครื่องอีกนู่นนี่นั่นเนี่ยไปสร้างศัตรูโดยใช้เหตุ วัตถุมงคล <laughs> เขาสร้างพระ นะเป็นอาชีพของเขาโรงหล่อพระ แล้วไงจะไม่ให้มีโรงหล่อพระเลยเหรอ ไม่ต้องให้เขาทำอะไรใช่ไหม ไม่ต้องมี แหม แล้วที่วัดของมึงเนี่ยมีพระไหม พูด อะไรก็ไม่รู้นะ ไอ้กระโถน อันนี้มาพูดถึงในดวงชะตาในคนเกิดวันศุกร์ นะถือว่าคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยนะครับในการหารายได้ต่างๆนู่นนี่นั่นก็ต้องอดทนต่อมาคนวันอาทิตย์คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมที่ดีในดวงชะตาจากผู้ใหญ่ คนวันจันทร์ต้องระวังนิดนึงการถูกหลอกเชื่อคนง่ายตกน้ำตกท่า นะครับแต่เกิดความเสียหายต้องระวังนิดนึงนะ อันนี้เดี๋ยวต่อมามาพูดถึงในเรื่องของ <coughs> ปรากฏการณ์ผ่าดาวถูได้ดี ได้เวลาสนุกแล้วสิ วันนี้เนี่ย นะครับก็ให้ยิ้มเข้าไว้อย่างมีความสุข นะครับดวงดาวไม่ได้มีผล อะไรมากมายนะ อารมณ์ขึ้นเล็กน้อย ต้องกินโกปีก่อน ไม่ต้องอะไรอ่ะแหมนึกถึงสมัยก่อนนู่นยาวนาน หลายสิบปี นะนานนานมากเลยก่อนต้มยำกุ้งอีก ว้าว กาแฟเดินแต่ก่อนจะไปสิงอยู่ตามร้านกาแฟน่ะ ไอ้ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะแก้วนึงเนี่ยนั่งเสียบไฟชาร์จ เล่นเน็ตฟรี แต่ถ้าไปสตาร์บัคก็ต้องซื้อบัตร <laughs> นะอุ้ยร้านกาแฟสมัยก่อนเนี่ย รู้หมด นะอเมซอนใช่ไหม Coffee World Starbucks Black Canyon 94 อินเทอร์นินอาราบิก้า แต่ก่อนนั้นดังๆโอ้ย ละเอาง่ายๆร้านกาแฟไหนที่มีชื่อเสียงอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะถ้าอาจารย์รู้อ่ะไปถึงที่ครับ อย่างนี้เลยไปถึงที่เลย ทดสอบชิมนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่นี่โอ้โห ไม่ได้ไปมานานแล้ว มันก็อาจจะมีกาแฟร้านกาแฟใหม่ๆขึ้นมาเป็นดอกเห็ด อันนี้เราก็ไม่รู้แล้วมันมียี่ห้ออะไรบ้างมันอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ แต่ทุกวันนี้ ชงกินเองครับอย่างมีความสุข <laughs> นั่งทำงานแต่ก่อนมีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเดินล่อนเลยลั่นเลยนะทำงานใช่ไหม ติดต่อสื่อสารออนไลน์ นะดูดวงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก่อนที่จะเข้าไป1900เข้าไป1900ก็ไม่กี่ปีอะ <coughs> แล้วก็ออกมานะ ออกมาก็ ทำธุรกิจ นะ สักระยะ ก็เจ๊ง <laughs> แล้วมาปั๊บ แล้วมาทำ YouTube เพราะว่าไปนะชีวิตคนเรามันแล้วแต่นะบางคนไม่ได้ตั้งใจจะทำอาชีพนี้ แต่ดันมาทำอาชีพนี้เช่นลูกศิษย์ของอาจารย์นะ เป็นเจ้าของกิจการใหญ่โตโรงงาน ชีวิตไม่เคยคิดจะมาทำเกี่ยวข้องกับพวกเนี้ย พวกฆ่าสัตว์พวกขายกงขายไก่ต่างๆไม่เคยนะ แต่ตอนนี้มีธุรกิจเนี่ย เป็นหลายร้อยล้านครับ จับพลัดจับถูคุณคิดดูเนี่ย แรกๆก็ไปหุ้นกับเขา ที่เราก็เล่าให้ฟังไปหุ้น เสร็จแล้วไม่รู้ยังไงหุ้นไปหุ้นมาก็ ธุรกิจก็โอเคเขาซื้อหุ้นมาหมดเลยแล้วก็มาทำเองคนเดียว ทำเองนะทั้งๆที่ไม่ใช่อาชีพที่ ต้องการทำอ่ะ <laughs> แต่ทุกวันนี้เขายิ่งใหญ่ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนี่ยมันชีวิตชะตาของเรามัน ไม่เหมือนกันหรอกเส้นทางนะ อันนี้ต่อมา พูดถึง คนเกิดวัน <coughs> นี่ปฏิทินมาแล้วนะ ต่อมามาปฏิทินฤกษ์ยามของจีน นะครับในดวงชะตาวันนี้ <coughs> วันนี้วันเสือไม่ถูกกับลิงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคน ปีลิงไม่มีสิทธิ์ต่อรอง นะคือดวงชะตาคุณต้องระวังเนี่ยมันจะเกิดการปะทะ หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงและมีปัญหาเนี่ยของคนปีลิงต้องระวัง แต่คนปีเสือเต็มที่ นะแต่ปีเสือต้องระวังเรื่องเดียวก็คือสะดุดขาตัวเองอะ ตัวเองทำตัวเองอะคนอื่นไม่ได้ทำนะเพราะฉะนั้นทำอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องโดยความรอบคอบ นะครับในดวงชะตาของคุณ มาพูดถึงนะครับวันนี้เป็นธาตุไฟนะวันนี้ไม่เหมาะกับการฟ้องร้องทำเตาไฟ นะครับ เดินทางไกลนะไม่ควรเดินทางนะ หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบห้องครัว วันนี้เหมาะกับกิจกรรมขอพรเซ่นไหว้สร้างบ้าน แต่ ตัดเสื้อผ้าแต่งงานแล้วก็ตั้งเตียง นะครับ <coughs> หญิงมีครรภ์ไม่ใช่ ต่อมาทิศ มงคลคือตะวันตกเฉียงใต้ ทิศโชคลาภคือตะวันตก ช่วงเวลาที่ดีคือตี 3ถึงตี 5 11 โมงถึงบ่ายโมง 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่ม นะแล้วก็ <coughs> สีเสริมประจำวันก็คือแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภคือสีฟ้า น้ำเงินแล้วก็ <coughs> สีดำ นะดำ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 ยาแก้ไอน้ำดำตาเสือดาว <laughs> บรรดาเหล่าบรรดาโฆษณาสมัยโบราณแต่ก่อน ไม่มีโฆษณาไหนที่สนุก เท่ากับ <laughs> ยาและยาดมยาหอม เสียงเพียงอิ้ว <laughs> คนจีนชอบนะ ตะแป๊ะนะเอาไปก็เขาเวียงศีรษะ <laughs> ชอบมากเลยนะ เราชอบของเก่าของแก่ของโบราณเนี่ยชอบมาก นะถ้าไปนั่งบรรยากาศแบบโรงเตี๊ยมแบบ เก่าๆโบราณนะกาแฟชาชัก โต๊ะไม้นั่ง นะพัดลมหมุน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  <laughs> เรานึกถึง มันรู้สึกมีความสุขอะ ถ้าบรรยากาศมันสมัยใหม่มันก็อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม <coughs> อันนี้ เดี๋ยวต่อมานะ มาพูดถึง ดวงตามราศีจักร มาเริ่มต้นที่ชาวราศีเมษ คนราศีเมษในการงานวันนี้คุณดี นะครับจะมีคนให้ความเชื่อถือนะครับในเครดิตการงานของคุณ ดาวประจำตัวมีบริวารช่วยเหลือสนับสนุนนะครับส่วนการเงินยังเสียอยู่มีรายจ่ายเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ นะคือการเงินคุณ ไม่ไหวนะ เราฟังปัญหาต่างๆเนี่ยคือบางทีปัญหาหนี้สินแต่ละคนเนี่ยมันก็มีทุกราศีแหละ จะหนี้มากหนี้น้อยแต่คุณมีเงินทุนมาสักก้อนหนึ่งคุณต้องบริหารจัดการให้เป็นนะ ไม่ใช่คุณเอาเงินน่ะ ไปอะไรนะ ไปใช้หนี้ ทั้งที่หนี้ของคุณเนี่ยมันยังรอได้ เขายังให้โอกาสให้เวลาเนี่ยแทนที่คุณจะเอาเงินมาทุนมานะจะกี่หมื่นกี่แสนก็ตามคุณเอามาทำงานก่อนสิ ทำงานให้มันเกิดดอกเกิดผลไปทำอาชีพที่คุณสามารถทำได้อะมีความรู้ความสามารถก็ทำไป แล้วค่อยๆเก็บเงินมาไม่ใช่มันเงินทุนก้อนสุดท้ายแล้วมันเป็นก้อนสุดท้ายจริงๆอย่าหาว่าอาจารย์ไม่เตือนนะ ถ้าคุณใช้เงินไม่เป็นเนี่ยคือถ้าคุณ สมสาร มาถามว่าจะทำยังไงมันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะเพราะโอกาสสุดท้ายของคุณแทนที่จะเอาเงินไปทำงานต่อยอด ไม่เอาเงินใช้หนี้และใช้หนี้ยังไง และเอาไง <laughs> ทุนอยู่ไหนไม่มีแล้วเราทำยังไงล่ะ มันต้องคิด ไม่ใช่ว่าเฮ้ยใช้หนี้ก่อน ทุนก้อนสุดท้าย แล้วแต่นะบางทีคนบางคนก็พูดยากพูดไปก็เท่านั้นอ่ะ คนบางทีความคิดไม่เหมือนกันบางคนก็ดื้อด้านก็ปล่อยแล้วตามสบายเลย <coughs> ต่อมาพูดถึงชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภเนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพระราหูเนี่ยอยู่ราพะ นะคุณจะมีโชคลาภเรื่องงาน นะครับการงานมีความมั่นคงส่วนการเงินมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจากับเพศตรงข้าม ในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าดวงชะตาของคุณเนี่ย <coughs> ดาวอังคารอยู่สหัชชะ นะคู่ครองก็ออกสังคมบ่อย นะครับส่งผลให้เจ้าชะตาเป็นที่รู้จักในสังคมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ต่อมาชาวราศี เมถุน คนราศีเมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณเรื่องการงานค่อยเป็นค่อยไปนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะ ความรักก็ยังไม่ค่อยดีถ้าโสดโสดไปก่อน นะครับเรียนรู้นิสัยใจคอไปก่อนดีที่สุด ส่วนทางด้านการเงินเนี่ยอิทธิพลดาวพระจันทร์ก็มีเงินเข้าบ้าน แต่วันนี้จ่ายแหลเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่นะครับ ต่อมาชาวราศีกรกฎ คนราศีกรกฎเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารกลุ่มรัก มีงานเข้ามาการเงินก็เงินเข้าบ้าน นะครับคุณจะไปพูดคุยติดต่อเจรจาเรื่องเงินเรื่องทองขอความช่วยเหลือหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยสำเร็จเรื่องการเงิน แต่ความรักคู่สัญญายังไม่ค่อยดีใครทำราชการระวังการถูกตรวจสอบถูกร้องเรียนนะครับ <coughs> ต่อมา ชาวลัคนาราศีสิงห์ คนราศีสิงห์ในอิทธิพลดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระศุกร์ก็ไปอยู่พันธุ นะและดวงคุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเรื่องการทำงานแต่คุณก็เป็นคนที่รักครอบครัวเป็นอย่างดี ดาวศุกร์อยู่ตรงไหนก็รักตรงนั้นน่ะ นี่เทคนิคง่ายๆนะจิบจอยในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่ามีโอกาสที่ดีทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีเงินเข้าบ้าน นะเงินเข้าบ้านก็โอเคแล้ว ต่อมาชาวลัคนาราศี กันย์ คนราศีกันย์ชอบสังคม เพื่อนฝูง ชอบออกสื่อติดต่อโซเชียล นะคุณทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าดาวศุกร์คุณเสีย มันทำให้การที่เป็นปฐุมเกณฑ์ชื่อเสียงมันด่างพร้อย มีมลทินติดตัว มันแล้วแต่ดวงคุณ เป็นเยี่ยงไร <laughs> เอามาอ่านดวงใน YouTube ทาย รวมๆมันอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ทายปลายทาง อาจารย์ชอบของจริงเว้ย เอาของจริงมาดูดวงใครดวงมันที่จะตอบชัดเจน เมื่อไหร่วันไหน อันเนี้ยของจริงครับ ถ้าทายก็พูดไปงั้นนะ <laughs> หนูนี่นะ มันต้องดูว่าพื้นคุณเนี่ยดีร้ายประการใด นะเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเสาเล็งก็อึดอัดนะความรักก็ยังไม่ค่อยดียังไม่ต้องรีบร้อนแต่ถ้ามีคู่ต่างชาติก็โอเค นะครับคุณก็คุยไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร นะถ้าใครมีกำลังตั้งครรภ์อยู่คุณผ่าคลอดนะครับ ต้องดูแลตัวเองต่อมาชาวลัคนาราศี ตุลคนราศีตุลดวงชะตาคุณเรื่องด้านการงานเนี่ยถือว่าจะมีงานเข้ามา งานลับๆจะมีงานเข้ามาอย่างไม่คาดฝันมีอยู่แล้วครับแล้วคนตุลจะมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เนี่ยไปทางด้านเนี้ย ตุลพิจิกธนู มาทางโซนนี้ <laughs> ฉลองก่อนปีใหม่ ประสบความสำเร็จจะมีความร่ำรวยมากยิ่งขึ้น ต่อมาชาวราศีพิจิก <coughs> คนพิจิกเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่ดีเรื่องงานโชคลาภเด่นเรื่องลาภนะและต่อเนื่อง นะครับพยายามทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ สำคัญครับโอมชัมพราจาเลยนะคือมันจะมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันอ่ะ ปุ๊บปั๊บมาเนี่ยรับโชคหลายล้านประสบความสำเร็จ วันนี้ก็ถือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จ นะครับจะอาจจะเหนื่อยนิดนึง ต่อมาชาวราศีธนูคนธนูดาวพุธเข้าสู่ภพวินาศการงานระวังความเสียหายนะครับหรืออยู่ดีๆงานติดต่อมาหาคุณอย่างไม่คาดฝันก็ได้ นะส่วนด้านการเงินเนี่ยนะครับคุณก็จะมีเกณฑ์การรายจ่าย ทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่านประสบความสำเร็จ ต่อมา ชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับ <coughs> คนมังกรในเรื่องของการงานนำลาภมาให้ นะครับคุณก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจในการหาเงินอยู่ ส่วนดาวการเงินพระราหูอยู่สหัสช้าการเงินก็มั่นคง นะครับแต่ว่า ถ้าดูตามนี้ถือ วันนี้ อ๋อ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาคุณต้องระวังนิดนึงปัญหาในเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความนะครับ ในดวงต้องระมัดระวังให้มากนะชาวราศีมังกรมันเริ่มเข้าแล้ว แล้วมันอยู่นานปัญหาอะไรที่คุณทำที่ไม่ดีต้องระวัง นะระวังนิดหนึ่ง ต่อมาชาวราศีกุมภ์ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยดวงชะตาของคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวอังคารเป็นอริยาวเลย อุปสรรคปัญหานะครับมีนะบางคนตกงานย้ายงาน มีปัญหาเรื่องงานเยอะแยะถูกกดดันถูกรังแก ถูกให้ออกจากงานถูกบังคับ อย่างเงี้ย ก็ต้องอดทนแต่ถ้าใครยังอยู่ได้ก็ดีใจด้วยนะถ้าสู้ต่อไป ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน คนราศีมีนเนี่ยดวงชะตาคุณจะมีรายจ่ายกับสิ่งใหม่ๆนะครับมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารอย่างต่อเนื่อง นะในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี นะครับ ส่วนในเรื่อง การงานของคุณสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จครับ ของชาวราศีมีนนะแล้วคนมีนก็จะดีไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนี่ครบแล้วทั้ง12ราศีถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ